ลงไปสั่งส้มตำมาพี่น้องเอ้ย เออหิว เดี๋ยวแม่ล้างมือก่อนนะ ไปสั่งส้มตำมาทุกคน รีบวิ่งไปแล้วก็รีบวิ่งมาอ่ะเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้ เดี๋ยวหกลูก ได้ ไก่ย่าง5 ดาวมาเหมือนเดิม เพราะ ง่ายสุดแล้ว เดี๋ยวเอ็มเคเข้าไปกินวันที่พ่อนางว่าง เพราะว่าแบบมันไม่มีใครช่วยจับเพราะเดี๋ยวนางก็ใช้ได้เลยนะความดื้อ <laughs> ถ้าตาอยู่ก็นั่งข้างหลังอะเนาะอ้วนเนาะ ใช่ไหม
ไม่
ไม่เหรอ
ย่า
อ๋อคิดถึงตาไหมลูกจ๋า นี่ก็ได้รถ น่ะหิวหิว ได้รถมาอีกคันนึง อ่ะ หนึ่ง สอง ช่ำ อร่อยไหม ทำอย่างนี้ถ้าอร่อยทำอย่างนี้ อร่อย
มา
เอาอีกเหรอ เอาอีกไหมเดี๋ยวนั่งดีๆไหมนั่งดีๆ
มา
เอานี่เหรอตูนเหรอ มากับลูกไม่ได้หยุดได้หย่อนจริงทุกคน โทรศัพท์ตาเนี่ยทุกคนเนี่ย ของตา อ้วนคองแล้ว ฮะเอาอีกไหม
แม่
ฮะ เอาถือจับเอง คุณแม่ก็เดี๋ยวกิน ข้าวเหนียว กับไก่ย่าง5 ดาวกับส้มตำ ตั้งแต่เช้า ไม่ได้กินข้าวกัน เดี๋ยวดูใกล้ดูไกลเอาออกไกลๆ ขนาดนี้พอ ถือ เดี๋ยวตกนะ ชัดไหม ทุกคนมันยังชัดอยู่นะเนี่ย มันก็ชัดอยู่นะคะ เพราะว่า มันถ่ายกลางแจ้งเนาะ ถ่ายกลางแจ้งแล้วก็ ถ่ายกลางแจ้งแล้วก็ภาพมันจะคมชัดดีกว่า ภาพชัดไม่ชัดยังไง ติชมได้นะทุกคน ไก่ย่าง 5 ดาว ชิ้นละ 39 บาท อันนี้หอยจ้อหรือไก่จ้อนี่ อันนี้ 20 บาท ปกติ 29 บาท อันนี้ชิ้นละ 49 บาท เอ้ย ชิ้นละ 39 บาท ปกติ 49 บาท ใครสนใจใครอยากกิน ไปซื้อได้เลยนะ ไม่แน่ใจนะว่าลดทุกสาขาหรือเปล่า เขาลดถึงสิ้นเดือนนี้ น่าจะทุกสาขาเลยเนาะ กินดีดีทุกคน ห้าไก่ย่าง 5 ดาว ข้าวเหนียวไก่อะไรก็ได้ ได้มาแล้วทุกคน ส้มตำยั่วๆ จ้า น้องพร้อมก็จะกินเหรอ หนูกินได้เหรอ อ้าว เขาใส่ถ้วยมาแล้ว เขาจะเอาโฟมมาให้ทำไม โอ้ย เดี๋ยวแม่เอาให้ แม่เอาให้ แม่เอาให้ ลูกก็ต้องเลี้ยง ข้าวก็ต้องกินทุกคน ลูกก็ต้องเลี้ยง ข้าวก็ต้องกินเนี่ย มันลงไปไหนมันไม่ค่อยสะดวก เพราะว่าไม่มีคนช่วยจับ พร้อมกินเองได้ไหมข้าวอ่ะ อืม อันนี้เช็ดปากก่อน ไอ้นี่ ยายก็ กลับมาเย็นๆนู้นแหละทุกคนน่าจะถึง 2-3 ทุ่มนู่นมั้ง ไปไกลอยู่200-300 โลครับ เอาอีกเหรอ อ๋อ ไก่ติดฟันอีกแล้วไหนดูหันหน้ามาหาแม่หันหน้ามา ออกแล้ว ไก่ติดฟัน <laughs> ไก่ติดฟันก็บอก เลี้ยงเด็กนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคนเลี้ยงคนคนหนึ่งเนี่ยกว่าจะโตเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะอันนี้ไม่ได้บ่นนะพูดแบบ ให้ฟังกรณีที่แบบว่า มันก็บางครั้งมันก็มีเด็กที่เลี้ยงง่ายไม่ง่ายอะไรเงี้ยแต่คือพูดถึงอ่ะเลี้ยงคนคนหนึ่งอ่ะ มันยากทุกคนแหละ กว่าจะแบบเติบโตเป็นเด็กที่ดีเป็นเด็กที่มีคุณภาพโตมาแล้วเนี่ยต้องดูด้วยว่าเด็กคุณภาพหรือเปล่าเด็ก บางคนก็แบบโอ๊ยสักแต่จะเลี้ยงให้โตอย่างเดียวเนาะ แต่เราก็แบบว่าเน้นคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพชีวิตโอ้ยอุ้ยตกใจหมด โอ้ย ฮะโอ้รถ ทุกคนมีรถมาจอด คันเบอเริ่มเลย เดี๋ยวให้ดู เนี่ยทุกคน โอ้ยเดี๋ยวให้ดูนี่ ไม่ใช่เมื่อกี้มาจอดข้างหน้าไง แบบตกใจ กำลังฝอยอยู่ ฝอยกับพี่น้องป้องปาย ต้องไปหาที่จอดใหม่ดีกว่าที่แบบร่มๆ ตอนนี้มันจอดตากแดดอ่ะเดี๋ยวแม่ย้ายที่ก่อน แม่ย้ายที่ก่อน เอาร่มๆ
मुझे एक नया जहाज चाहिए। ठीक है।
ปูปลาร้าตำซั่วปูปลาร้ายั่วยั่ว อ๋อตรงนี้น่าจะล่ม อ๋อมีรถจอดด้วยเหรอ เดี๋ยวย้ายรถก่อนนะคะ ย้ายรถก่อนเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ พ่อก็บ่มีกับเขาแล้ว ก็มีแค่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยแหละที่ คอยให้กำลังใจอยู่ นี่ นะคะ จอดในร่มละ เนี่ย น่ากินมาก สีจริงๆมันอาจจะเข้มกว่านี้นะ อันนี้มันอยู่แบบแต่แดดมันสะท้อนอะ มันก็เลยแบบสีดูไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ จริงๆอะสีจริงอะเข้ม แม่ไม่ลง แม่ก็ไม่ลงหรอกลูก แม่อยู่ในรถนั่นแหละ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราได้ ไป ล้างรถกัน เนาะ จัด ทุกคนมา กินข้าวน้ำกัน มากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนั้นน่ะ วันงานน่ะ มากินเลี้ยงด้วยกันนะคะ มาคืนวันที่14ก็ได้ หรือว่าใครสะดวกมาเช้าวันอาทิตย์ ที่15ก็ได้ เพราะว่าอันนั้นตักบาตร ใส่บาตรทำบุญ ด้วย อ้าว โอ้ โอ้โห ทุกคน แซ่บมาก ถ้าตาอยู่ก็ ตาก็กินส้มตำยั่วๆได้ ตาก็กินส้มตำยั่วๆ ตาชอบกินนะเนี่ยส้มตำอ่ะ โอ้ย หัวก็คันสระผมแล้วทำไมคัน สายเข้าแป๊บนึงนะคะ เอาเปล่าแม่ เพชร อ้าว เอาเป่าอีก เอาเป่า เป็ดเป็ดเป็ด อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ โอ้ยทุกคน กินไม่หมด กินได้ครึ่งหนึ่ง เป่า กระดาษอันนี้ก็หอมเกินอยากจะเช็ดปากก่อนเช็ดปากหนู ฮะ มันไม่หายแม่ไม่ไหวแล้ว ฮะ เผ็ดมากเลยอ่ะเผ็ดมากเลย ฮะ เผ็ดมาก หนูกินไหมเผ็ดเผ็ดอ่ะ กินไหม กินไหมครับลูก น้องพร้อมกินไหมลูก ไม่เอา เก็บไว้กิน <coughs> ต่อ เก็บไว้ให้ คุณพ่อน้องพร้อมกินต่อ <coughs> ทุกคนเผ็ดมาก เผ็ดมาก คว่ำใส่หัวอ้วนเด้อ โอ้ย โอ้ย อุ้ย โห รถเปื้อนเปอะเลอะเทอะมาก น้องพร้อมแม่จะเดินทางแล้วนะ หนูอยู่ดีๆนะ มาเอานมให้แม่เติมก่อนมา เอานมมาให้แม่เติม ไหนอุ้ย หอมแม่เลย ขอโทษเลย หอมเลย ขอโทษแม่ก่อนเลย ขอโทษแม่ก่อนงั้นเอารถคืนนะ เอารถคืนแล้ว หอมก่อน หอมก่อน หอมแม่ก่อน งั้นเอารถไปทิ้งก่อน หอมก่อน ข้างนี้ด้วย ข้างนี้ นี่ นี่ หอมดีๆอย่าเอาทิ้งนะ เอาหอมก่อน หอมก่อน เดี๋ยวแม่เอาให้ หอมก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บแม่ก่อน เอานั่งดีๆ ไปแล้ว ไปแล้ว เอาทิ้งนะงั้นน่ะ โอ๊ย ทุกคน โดนมอนรังแก จับถือก่อน อ่ะ ปิดนะ อ่ะถือ เอาจะไปแล้วเอาวางนี้ไม่ได้ อย่างนั้นก็ทิ้ง งั้นก็ไม่ต้องดู เพราะแม่จะขับรถแล้ว มึงกล้าร้องไห้โชว์ FC เหรอ ทุกครับก่อนแม่เปิดให้ ทุกครับแม่ก่อน ยกมือให้สวย ยกมือก้มให้สวย ยกมือให้สวย ยกมือให้สวย ทุกครับให้สวยก่อน ยกมือ ยกขึ้นดิ ยกมือขึ้น ยกขึ้นอย่างนี้นี่ อย่างนี้ ยกมือทุกครับก่อน ขอโทษแม่ก่อน เดี๋ยวแม่เปิดให้ ทุกครับก่อน ยกมือสิ ยกมือให้สวย งั้นไม่เปิดหรอก เอาทุกครับก่อน ครับ มันเสียงดังไปเนี่ย อันเนี้ยเขารำคาญเนี่ย อ่ะ เอาอย่าแม่เติมนมให้นะ เติมนมให้แม่เติมนมให้ เอาเดี๋ยวมันหก อ่ะ ปล่อย ปล่อยถือ นอนหลับเลยนะ หลับตาเลยนะ
Is a children's museum. We are gonna have so much fun!
เอามาปิด
Oh,
เอาวางไว้ ก่อน
At this place.
อยู่สองคนอย่าไปทะเลาะกันทำไมล่ะลูก ฮะ
Whoa, this is so cool. Do you know what type of vehicle this is? Yeah, you guessed it. It's a fire truck. Check it out. Wow. This truck is massive.
เดี๋ยวเติมนมก่อนเติมนมก่อน
Here's the door, here's a handle.
เดี๋ยวก็รถไปล้างนะคะ ทุกคน แล้วก็ ไปซื้อของ
Wow.
ไปซื้อของนี่ไม่ได้ถ่ายแน่นอน
These hoses are. This one connects the fire truck all the way
ไม่ได้ถ่ายให้ดูแน่นอน เพราะว่าแบบอีก มือหนึ่งอุ้มลูกคอยจับลูก
to this fire hydrant. Look, could you see the whole thing?
เพราะนาง
Yeah, that's a really big hose. And then a smaller
กลัวนางวิ่งกลัวอะไรอย่างเงี้ย
goes from the fire truck
แล้วก็แบบกันไปก่อน
to the spreader.
แต่ก็อยากจะถ่ายให้ดูนะคะ ตรงไหนถ่ายให้ได้ก็จะถ่ายให้ดู อ่ะถือลูก
Oh, yeah! I love putting out fires. <laughs> Cool. You wanna go explore the fire truck?
อ่ะ ถือดิ
Yeah! Oh, there's the ladder up there. You see it? Yep. So then you can climb really high and safe.
เดินทางแล้วนะคะทุกคน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Waranun Channel แล้วก็เฮียพร้อม Channel ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากแฟนเพจด้วยนะคะ แนน Infinity นะคะ เป็นภาษาไทย Infinity แนน Infinity นะคะ เป็นภาษาไทย แล้วก็น้องพอสลูกพ่อโอแม่แนนนะคะ เป็นภาษาไทยเหมือนกันนะคะ ใครที่ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะ หรือว่าใครที่แบบว่าดูเพื่อความสนุกเพลิดเพลินอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็คือกดไลค์กดแชร์กันให้ยอดให้ถึง 1,000 คนไวๆนะคะ เนี่ยจะได้แบบว่าไลฟ์สดให้ทุกคนได้เห็นได้ คุยกันมีอรรถรสมากมากขึ้นกว่านี้นะคะ สามารถตอบโต้กันได้มากขึ้นนะคะ เพจก็คือแบบว่าอยากไลฟ์ในเพจด้วยนะคะ เพราะว่าแบบมันจะได้สนุกแล้วก็แบบว่า สด ก็ไลฟ์สด คือมันจะสดกว่านี้นะคะ ก็ฝากขอบพระคุณตรงนี้นะคะ ที่ ยังรักแล้วก็ติดตามกันเสมอมานะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย